ครับเตาถ่านนะครับ เผามาก็ดับมาหลายวันนะครับ ยังไม่ได้โกยนะครับคิดว่า วันนี้ก็จะโกยนะครับโกยถ่านนะครับ เนี่ยครับเตาเผาถ่านนะครับแบบหลุมนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็จะโกย เตาถ่านนะครับ ครับตอนนี้ก็เริ่มโกยออกมาแล้วครับเตาเรา ที่ฝาปิดเป็นเหล็กนะครับมีปล่องด้วยนะครับ เตาเผาถ่านนะครับโกยดินออกมาครับรูปร่างก็เป็นอย่างนี้นะครับ มีท่ออยู่ด้านบนนะครับ นี่ไว้สำหรับปล่องควันออกนะครับเป็นแผ่นเหล็กนะครับ แผ่นเหล็กอ่าแผ่นหนึ่งนะครับตัดเป็น สองชิ้นนะครับ ตัดเป็นสองชิ้นนะครับ นี่ก็ ถ้าดึงตัวนี้ออกนะจะเห็นว่าเป็นสองชิ้นนะครับนี่ครับ รอยต่อนะครับ นี่เป็นอย่างนี้ครับหน้าตาครับ เดี๋ยวจะยกแผ่นเหล็กออกนะครับ เพราะว่าจะไปตามพอดีเลย นี่ครับด้านในเป็นอย่างนี้นะครับ ด้านในนะครับนี่นะครับถ่านที่โกยออกมานะครับ วันนี้นะครับ ครับถ่านก็เสียนิดหน่อยนะครับ แต่ก็พอได้นะครับ เป็นเตาหลุมนะครับนี่ครับตอนนี้โกยน่าจะได้หลายกระสอบอยู่ครับ นี่ครับเตาถ่านนะครับ อันนี้ส่วนนี้ครับเนี่ยเป็นฝา เป็นรูรูระบายนะครับ ก็ อุดเอาไว้นะครับ ตอนนี้ก็โกยออกมาครับ นี่ครับโกยออกมาก็จะเห็นปล่องนะครับ ปล่องปั้นด้วยดินนะครับ นี่นะครับปล่องครับ ปล่อง อุดก็ง่ายครับแค่เอาดินเอาจานครอบแล้วก็เอาดินถมนะครับ เนี่ยครับปล่องเขาจะออก ช่วงตรงนี้นะครับ ตรงนี้ครับปล่องออกจากตรงนี้ครับ อันนี้ก็ด้านหน้านี่ก็เป็นที่ ดินเข้านะครับจุดไฟครับ แต่เตาเราจะจุดสอง สองจุดนะครับ จุดด้านบนตรงนี้ครับ กับจุดด้านหน้านะครับ นะครับ นี่ครับถ่านน่าจะได้ถุงปุ๋ยใส่ถุงปุ๋ยหลายหลายถุงปุ๋ยอยู่ครับ ไม้เตรียมเผาก็มีอยู่เยอะครับ ด้านหน้าเตานะครับ เนี่ยครับ ใช้ดิน กลบถมเข้าไปครับ โดยใช้ แผ่นดินนะครับ แผ่นดินเหนียวปั้นเป็นแผ่นนะครับ ปิดฝาด้านหน้านะครับ ค่อยๆโกยออกนะครับ ตอนนี้นะครับ นี่ครับเตาครับมองจากด้านนี้นะครับ อันนี้เป็นไม้ส่วนหนึ่งครับที่เราเผานะครับเนี่ย ทางมะพร้าวนี่ก็เอาไว้เป็นเชื้อตั้งต้นนะครับ เผาช่วงแรกๆนะครับ แล้วก็นี่นะครับไม้ใหญ่นะครับ ตัดมาจาก ที่สวนนะครับ ในที่ดินนะครับนะครับ ยังมีป่าเยอะครับเนี่ยครับ เนี่ยครับไม้เตรียมที่จะเผา ดูครับหลังจากที่โกยด้านหน้าเตาดินด้านหน้าเตาออกนะครับ เนี่ยครับโกยดินด้านหน้าเตาออกก็ เนี่ยครับจะเป็นอย่างนี้นะครับนี่ ช่องนะครับ ช่องสำหรับใส่ไฟนะครับนี่ นี่ไม้ท่อนใหญ่นะครับ ไม่เรียบร้อยครับ สวยงามครับ
ให้ดูเลย
ให้ดูครับไหม้หมดเลยครับ ไม่มีเหลือครับเป็นถ่านหมดเลยครับ ไม้อะไรไม้หว้าใช่ไหมไม้หว้า ต้นหว้านะครับเนี่ยสวยงามครับ ถ่านสวยงามครับ สวยงาม ไหม้หมดเลยครับ ตอนนี้ก็ได้หลายกระสอบอยู่ครับ นี่ครับท่อนเดียวก็ได้เก็บกระสอบแล้วมั้งครับเนี่ย นะครับข้างล่างเรารองด้วยไม้ไผ่นะครับ ไม่ดี โอ้นี่ชิ้นนี้เหลือนะครับ เหลือไหมไม่เหลือนะ โอ้ไม่หมดครับ ไม่เหลือครับ ถ่านที่โกยไปแล้วครับ นี่นะครับอยู่ด้านนู้นนี่ก็ไม้เตรียมจะเผาอีกครับเนี่ย เตรียมไม้ไว้เผาอีก นี่ครับถ่านที่โกยแล้วครับ